สวัสดีครับ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ดูการให้อาหารนกน้อยนะครับ มันร่วงลงมาจาก รังแม่ไม่เลี้ยงดูแล้ว นี่นะครับ ป้อนเขานะครับ เอาอาหารปลาหางนกยูงนะครับ ป้อนเขา มี3ตัว เนี่ย3ตัว หัวอาหารปลาหางปลานกยูง เอาละแช่น้ำ นี่ได้มาวันที่2นะครับ ได้มาเมื่อวานนี้ ร่วงกลางถนน รังมันปลิวว่อนไปว่อนมานะครับ ไปดูมีนกลูกนก3ตัว เลยเอามาเลี้ยงดู ดู FC คอยติดตามชีวิตของเขานะครับ ดูว่าเขาจะโตขนาดไหน ไม่รู้นกอะไรนะครับ นกกระจิบนกกระจาบนกกระจอก นี่ต้องเอาติดรถไปตลอดนะครับ ประมาณ2ชั่วโมงก็จะให้อาหารทีหนึ่ง ตอนนั้นเขาก็จะร้องหิว แล้วก็จะกินอย่างนี้นะครับ ป้อน อิ่มแล้วก็หลับ อิ่มแล้วก็หลับ กินไม่เยอะหรอกครับ ไม่เคยเลี้ยงนกน้อยสักที ดูที่เขาจะกี่วันเขาจะมีขนลืมตาได้นะครับ FC นี่ได้มาวันที่2ได้มาแล้ว นี่วันที่2แล้วครับ ร่วงกลางถนนนะครับ ลัง ว่อนไปว่อนมาเลย เอา ตั้งชื่อให้นะ FC มารวย1มารวย2มารวย3 3ตัวพอดี มารวย3ป้อนนะครับ เขาก็จะกิน อิ่มแล้วก็จะนอน 2 ชั่วโมงให้ทีนะครับ FC มันจะได้ยินเสียงร้องก็ป้อนอีกทีหนึ่ง เอาติดรถไปด้วย ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ